ใช่ไหมใช่เกมนี้ไหม World of Tanks โอ้โหต้องจัดละต้องจัดแล้วอย่างนี้โหลดเลย โหลดเลยดีกว่า <laughs> ผมคิดว่ามันน่าจะใช่นะ อันนั้นแหละโอเค World of Tanks Blitz โอ้ ทำไมมันโหลดเร็วจังวะเนี่ยร้อย เอ็ม บี เองอะ ร้อยสามสิบหก เอ็ม บี น่าจะมันวะรถถังนะเอ้ยขี่รถถังไปใส่กันอย่างเงี้ย ยอดดาวน์โหลดร้อยล้านมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยมันเกินไปนะ จริงเหรอ แสดงว่ามันต้องสนุกมากแน่ๆเลย นะครับ เอ่อ เข้าบัญชีไหนดีวะเนี่ย นี่เด็กเกมแล้วกัน ยืนยัน หน่วยความจำภายในหน่วยความจำภายนอก เอส ดี card จำเป็นต้องมีที่ว่าง สามร้อย เอ็ม บี อ่าหน่วยความจำภายนอกแล้วกันนะอืม สาม สามร้อย เอ็ม บี อ๋ออันนี้คือดาวน์โหลด อู้ดูภาพมันสวยมากเลยนะภาพ เออ ภาพรถถังแบบเป็นไฟเอเชียแปซิฟิก เล่นเลย เอา อิทธิเดชแก้วคงพานอู้เป็นชื่อจริงกูได้ไงเนี่ย AssMax ทำไมไม่มีเพลงในเกมอ่ะเดี๋ยวนะโอ้ผมผมไม่ได้เปิดเพลง AssMax Winner อู้ดูมันตั้งชื่อให้ผม AssMax สองศูนย์สองหนึ่ง AssMax สอง AssMax สองได้ไหม ไอ้ต้องใช้ชื่อ AssMax สองใครมันเอาชื่อกูไปตั้งมาเนี่ย มันเกินไป ได้ไงกันครับ AssMax สอง จัดไปเลย เอาละ เล่น กำลังประสานข้อมูล นี่เพลงมาแล้ว โอ้โหอลังการ เหมือนเหมือนเล่นเกมในคอมเลยวะเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ละภาพ <laughs> เฮ้ยแต่ได้อยู่ได้ feel อยู่ นี่อะไรเนี่ย Sherman Easy แปด X คืออะไรอ้าว อ๋อให้เลือกเหรอเฮ้ยผมเลือกได้ด้วยวะ อันนี้อ่ะคันนี้อ่ะ ที สามสิบสี่ โอ้โห ว้าวเอาความเร็วสูงๆเนี่ยอันนี้ความเร็วเท่าไหร่ความเร็วยี่สิบห้าอันนี้ความเร็วสามสิบแปดอันนี้ ความเร็วสามสิบห้าโอ้ยคันนี้แรงว่ะคันนี้เอาคันนี้ดีกว่าคันนี้มันแรงดีจัดไป ปุ๊บ รูปแบบการรบคือปกติ รถถังของคุณคือ Sherman Easy แปด ตอนนี้ก็เอ้านี่คือแบบสู้เลยเหรอเนี่ย ไม่ให้ฝึกก่อนเหรอ Oh my god ไม่มีให้ฝึกไม่มีให้ตั้งตา มีแต่ให้ตั้งใจหันซ้ายหันโอ้โหโอ้โหหันที แต่ผมยิงอ่าฮะ มันใส่กันบอส เอาแล้วกู ปุ้งเอ้ย ปุ้งเอ้ยอ่ะอะไรเนี่ย อ่ะเนี่ยกูอยู่ในเนี่ยอ่ะเดี๋ยวนะ ทำไมเป็นงี้ไป เอา สวยแล้วเข้ามาในดงตีนโอ้โห ไม่นะ อ้า รถถังกูระเบิดแน่เลยกูดูทรง ไม่นะ เอ้ยภาคไทยด้วยเหรอ กระสุนสะท้อน มันบอกกระสุนสะท้อนนะเมื่อกี้ โอ้อยู่ดีๆขี่บุกเข้าไปอย่างนั้นได้ไงวะเนี่ย มันตะทุนเกินไปนะแบบมึง <laughs> โอ้ เกือบแตกครับ ซุ่มโจมตีนี่นะ เข้าเป้าแล้ว เข้าเป้าแล้ว ข้าศึกถูกยิง นี่ ข้าศึกถูกยิง โอ้ย ไปแล้วหนึ่ง อุ้ย เอาไอ้ตัวนั้นดีกว่า อ่ะมันยิงไปไหนวะเนี่ย ปุ้ง ขี่เล่นครับรถมันเร็วสักอย่างผมเลือกคันแบบเร็วมาไว้เลย นี่โดนแบบนั้นเจ็บหนักแน่นอนครับ เอาเอาพวกนี้ดีกว่าเอาพวกนี้ดีกว่า ปุ้งโอ้สุดจัด เอ้ยปะท้าว่ะปะท้าว่ะต้องบุกแล้วดิอย่างเงี้ย มันต้องบุกแล้ว มันต้องบุกแล้ว ถอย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 เอ้ยหลบได้ว่ะ บุ้งฮ่าฮ่า ไอ้เหี้ยยิงไปไหนเนี่ย ไม่โดดโอ้โหเข้าหัวเข้าหัว เฮ้ยยิงเข้าหัวได้ด้วยเหรอ เล็งไว้ อุ้ยเต็มคอ เต็มคอ อ๋อมันมันระเบิดเหรอคันนั้น เดี๋ยวคันนี้คันเดียว นี่ ชัยชนะหุยว้าว สุดยอด เอ่อแจ่มเลยครับ มันได้นะมันได้นะมันได้มันได้ มันได้อยู่ อะไรเนี่ยทำได้ดีมาก ต้องออกรบอีกสองครั้งเหรอ เฮ้ย เอาไงดีอ่ะ ผมอยากจะปรับให้มันง่ายๆกว่านี้ การ ไป คันนี้แหละผมชอบคันนี้คันนี้มันแบบมันง่ายดีคันนี้ ขอไว้อะไรแกพลรถถังที่แอดยิงไป <laughs> มันไม่มีอะไรเลยมันเล่นง่ายมากเลย
ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้ว
ไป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  เล็งเล็งแล้วก็ยิงเอา นี่เหยียบ เหยียบได้หมด เล็งเอ้ยเดี๋ยวนะผมผมต้องมันต้องเล็งด้วยเนี่ย ต้องมีการเล็งเกิดขึ้นนะ เออประมาณนี้มันมันต้องซูมมันต้องซูม
เข้าเป้าแล้ว
เอาซิ นายจะแลกกับฉันหรือเปล่า มือ
เราแค่สะกิดมันเอง
เราแค่สะกิดมันเอง
ยิงไม่เข้า
เออ
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก เรายิงเข้าเต็มเต็ม
ถ้าจุดสีแดงจะยิงยาก
รถถังข้าศึกพังแล้ว
วู้ นี่อ๋ออย่าอย่ายิงจุดแดง เออสวย
ข้าศึกเสียหายแล้ว
นี่
ถูกยิง
นี่โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ข้าศึกถูกยิง นี่ก่อนจากเว้ย
ได้แล้ว โดนแบบนั้นเจ็บหนักแน่นอน
เราแม่งสดมากเลยวะ อ๋อถ้าเล็งถ้าเล็งแล้วมันจะเห็น
เข้าเป้าแล้ว
ถ้าไม่ยิงเข้าแค่ร้อยเดียว
เรายิงเข้าเต็มเต็ม
มาสิ หลบปั๊บล็อกยิงปุ้ง
นัดนั้นเข้าเต็ม
จอเกาะไม่เข้า ยิงตรงนี้ละกัน
ข้าศึกเสียหายแล้ว
ตรงนี้ละกันโอ้โหทีเดียว สุดจัดโอ้โหเก็บบด อืมยิงตัวนี้ได้อยู่
เข้าเป้าแล้ว
ใครจะระเบิดก่อนมาดูกัน ใครจะระเบิดก่อนมาดูกัน อุ้ย เฮ้ยรอบนี้แบบ easy รอบนี้ easy มากเลย รอบก่อนยังยากนะรอบนี้ easy ความสำเร็จใหม่การชนะสองครั้ง ไฮยะ ฐานะของคุณเพิ่มเป็นบวกแล้วนะ อีกเพียงหนึ่งครั้งคุณก็จะได้รับโรงรถของคุณเองอ๋อคือตอนนี้ผมไม่มีโรงรถเลยเนี่ย ผมต้องสู้อีกรอบหนึ่งใช่ไหมถึงจะแบบได้มีโรงรถของตัวเองใช่ไหมเนี่ย <laughs> ตอนนี้เอามาจอดกลางสนามได้ยังไงเนี่ย ผมชอบรถคันนี้ว่ะคันนี้มันมันแรงมันแรง นะผมชอบนะ จัดไป โอ้ โอ้มาแล้วคำแนะนำทางยุทธวิธี อยู่ใกล้ๆกับพันธมิตรเอาไว้ อย่างนั้นเหรอ ไม่เราไม่ต้องการ
เรายิงเขาเต็มเต็ม
เฮ้ย เราเล่นระยะไกลอย่างเดียวเลยว่ะแม่งโคตรเจ๋งว่ะ อุ้ย เพื่อนๆไปไหนหมดเนี่ยเพื่อนๆ เพื่อนๆแม่งไม่มาว่ะ อุ้ยโอ้โห ก็มาดิครับ
รถถังข้าศึก
โดนไปแล้วหนึ่งเก็บไอ้นี่ก่อนแล้วกัน เก็บไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน เนิ่นแหละเก็บไอ้ตัวนี้ก่อน ไอ้นี่มันสดว่ะ เออ กระสุนเด้งออกซะด้วย
ยิงได้เยี่ยมมาก
สวย เก็บไปหนึ่ง
รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว
อ่า
ก่อไม่ได้
เฮ้ยผมจะแตกแล้วผมจะแตกแล้ว มันจะยิงกูแล้ว เออเออสวย
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
นี่มันหันใส่ผมอ่ะ
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
มาดิวัดกันไปเลย มาดิ
เรายิงเขาเต็มเต็ม
มาดิ
เรายิงเขาเต็มเต็ม
วัดกันไป วัดกันไป
ถังข้าศึกพังแล้ว
โอ้ผมก็ยืนยืนโอ้โหใครไม่ขยับรถถังเลย ไม่โดนว่ะ รอบนี้สู้ยากนะรอบนี้ เออโคตรโหดเลยว่ะแต่ละคนนะ <laughs> ปุ้ง โดนไปหนึ่ง โดนไปสอง โอ้โหสุดยอด ได้ลงรถเป็นของตัวเองแล้วแบบนี้ แจมเลย มาเล่นด้วยกันได้ไหมเกมเนี้ย การฝึกยิงกระสุนจริงสำเร็จแล้วไอ้ยะ ได้มาแล้วครับ อุ้ย เอาอะไรดีอ่ะ มีให้เลือกอย่างเงี้ยด้วยรถกว่าสี่ร้อยคัน เลือกประเทศอืมรถถังเบา รถถังเบา รถถังอะไรเดียว ประเทศอะไรดี อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ๊ รถถังกลางอุ้ยอันนี้เท่ดีว่ะรถถังกลาง ผมเห็นแต่ไอ้พวกนี้รถถังเบาหมดเลย แต่เนี้ยรถถังกลางเอานี้ละกันรถถังกลาง ตัวเลือกที่เยี่ยม นะ จัดนะ กำลังโหลดทรัพยากร เกม มากกว่าสิบนาที อ๋อ บ้าไปแล้วแค่สองร้อย เอ็ม บี เนี่ยวิเดียวก็เสร็จ ถ้าไม่ใช่ในมือถือนะ สหรัฐอเมริกา สหรัฐเหรอ แล้วที่ผมเลือกนี่คืออะไร มาดูรถถังแผนที่และรูปแบบการเล่นที่หลากหลายกัน ตกแต่งรถถังของคุณด้วยลายพรางและชุดติดตั้ง บัญชาการรถถังสุดเจ๋งจากอนิเมะ นิยายวิทยาศาสตร์และจินตนาการ ไอ้ยะ แล้วทำไมมันค้างเนี่ยผมโหลดค้างอยู่ตรงนี้คืออะไร มันให้ปลด ล็อกรถอ๋อเหรอ ไหนทำไงปลดล็อกรถมันให้รอไม่ใช่เหรอคือผมต้องรอใช่ไหมเนี่ย มันบอกว่ามากกว่าสิบนาทีนี่คือแบบ ไม่นะ เอาเข้าใหม่ได้ไหม ผมกลัวว่า speed มันจะไม่ไม่ได้ดิ ต้องปล่อยไว้ก่อน โหโหลดทีละหนึ่ง เอ็ม บี บ้าหรือเปล่ามันไม่ใช่แล้วแบบนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ มันไม่ถูกต้อง ผมขอเข้ามาอีกครั้งแล้วกัน สหรัฐอเมริกาโหด มันต้องประเทศนี้สิวะ เออดาวน์โหลดไปเลย โหลดนานน่ะ เออผมว่าแล้วโหลดนานจริงด้วย <laughs> ผมว่าผมคงไม่ได้เล่นแล้วอ่ะมันโหลดนานจริงอ่ะเดี๋ยวผมขอไปปล่อยโหลดไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ปล่อยโหลดไว้ก่อน โหลดนานเกิน